야, 연애하더니 말만 늘어가지고 씨. 남자 새끼 울긴 하고.
มีเวลา
ฮะ
ดูคิวเทไม่ได้นะ ไม่ได้ มันมีขี้คิว
มีพัสดุไปส่งไป เคอรี่ไปส่งไป
บ่
ฮะ
เอา มันสิมาส่งมื้อนี้แล้วอีป้า
เสียงเป็นซั่น
เป็นหวัดเหรอ
บ่ได้เป็นหวัด
연애해서 웃는 거 보니까
ติดขี้ไอ้
좀 안심이 되네.
แม่นบ่ ขี้ดังคา ขี้มูกคาดังเด้นั่น
김영수 덜덜 떨고 있을까 봐.
ไปสั่งขี้มูกออกนะ เร็วๆ มื้ออื่น
ตอนไหนมันสิมาส่งละอีป้าว่า
มื้ออื่นก็ส่งละมั้ง
แล้วอีป้าได้
근데 안 오면 요즘 왜 자꾸 내 걱정을 하지?
ส่งไปเบิดเลย
놓치고 나니 아깝고 그러냐? 으이그, 있을 때 잘하지 이거사. 버스 떠났어.
그러게.
ไปสั่งขี้มูกออกแน่ เร็วๆ เร็วๆ มันตันดัง
บ่ สั่งบ่ได้ มันสั่งบ่ได้ มันติดขี้
너 이용한 거 아니라고.
โอ้
สวย
มื้อนี้ไปไสมา
혹시 그것 때문에 상처받았으면
สอบอ่ะ
오해 풀고 털어놔.
ยายคือว่าหล่าไปตลาด ฮะ
ที 1 นาที
이제라도
ได้ยินบ่
อียา
ยายคือว่าหล่าไปตลาด
진심으로 좋아해줬더니
ไปบ้านแล้ว
ไปกับผู้ใด
내가 네 생각만큼 개차반은 아니거든.
ไปซื้ออีหยัง
알아. 내가 말은 그렇게 했어도 너 좋은 애인 거 다 알아.
누구 덕에 좋은
ซื้อเจเล่มาใส่ตู้เย็นนะ ได้จักอัน
เออ ไปใหญ่กูบ้านหน่อย เป็นขี้มาขาว
야, 골라.
ยายกินบ่
คิวเทขี้แตกบ่
เออ
เอาไปเบิ่งดู
อีป้าเอาสี อีป้าหาตรงสีสายรุ้งมาเด้อ
ฮะ
หาตรงสีสายรุ้งมาเด้อ
สายรุ้งอีหยัง
สายรุ้งที่ป้าโชว์ให้เบิ่งแหม
อยู่ไส
แต่ว่าแม่สีม่วงเด้ มันเป็นสีอันนั้นน่ะ เขียวชมพูอหย่างสักอย่างอะ
ส่งไปสองอันเลย
โอ้ย ส่งมาเบิด ส่งมาอันเดียว
เอ้า หล่าก็เก็บไว้ตัว เก็บไว้อีป้าก็ได้
내 핸드폰 어디 갔지?
너 집에 전화할 때 갖고 있었잖아.
เอ้ย
주머니에 넣어놨었는데?
ป้าพวกมันหอยโทรศัพท์ได้บ่ล่ะ
ได้
아까 염소 잡을 때 넘어졌잖아. 그때 떨어뜨린 거 아니야?
มันหอยได้บ่ของยายเลยล่ะ
ได้
설아!
อีป้าหอยบ่แม่หอยบ่แม่เลย ถ้าน้องไปเล่นไพ่อยู่
같이 가보자. 너네 먼저 들어가 있어.
เวลาสิพาไป
เบิ่งอิหยัง